ตรงนี้ อืม โอ้ชุดจานถ้วย มีจานถ้วยขายด้วย
แมงกะพรุนครับบริการลวกให้นะครับมีน้ำจิ้มน้ำมันงานะครับลวกให้ครับ
ปลากระบอก ซื้อปลากระบอกไปต้มส้มไหม
มันไม่ มันไม่จำเป็นต้องต้มวันนี้ได้ไหม เพราะว่ามันมีของกินแล้ววันนี้ คนเยอะอะ
สองร้อยสามสิบบาทจ้า ตัว ตัวร้อยสี่สิบ เดียวนะ เอาพอหนึ่ง
ขอทางหน่อยครับ
หมูบริการทำให้นะ
อืม ปูไม้ปูม้าฟิต ปูม้าแช่แข็งนะ
ซาซิมิอะ
อ๋อนี่ปลาหมึกเป็นไงมันก็ใสอยู่แล้ว
อะไรอะไร ใช่ของเรา
ก็เมื่อกี้ไง
จ้าดูก่อนจ้าสดสดปังเลยจ้า
ไม่เจอหอยแครงบูเลยว่ะ
เจอแล้ว
โลเท่าไหร่
ร้อยมีร้อยแปดกับร้อย
เออแต่กุ้ง กุ้งขวดแต่ถ้าเกิดซื้อต้องให้เขาไอ้นี่แล้วมั้ง เรากลับไปที่บ้านน่าจะน็อกอะ
ซื้อมาลองมัน
อะไรจ้าคุณไหมคะคุณไหมจ้าก่อนได้นะคะ
มันเรียบเลยเราสามร้อยแปดอ่ะ
ก็ธรรมดาตรงนี้มันคนเยอะ นี่อย่างมะพร้าวเนี่ยเขาฮิตกินอยู่เนี่ยมะพร้าวเขาลอกเปลือกให้
นู่นไงหอยแครงโลสองร้อยลูกใหญ่มาก
ดูก่อนหอยแครงหรือหอยคาง มันใช่หอยแครงไหมเนี่ย ตัวมันใหญ่ผิดปกติเหรอ
หอยคางก็มีขน
เออตัวมันใหญ่ๆเลย เดินเดินทะลุออกไปก่อนเราค่อยวนกลับมา เดินทะลุไปทางอื่นก่อน
แคงไหมคะพี่หอยแครงหอยแมงภู่หอยนางรมจ้า ลวกฟรีนึ่งฟรีนะคะดูก่อนได้จ้า
โอ้
ขายหอยแครงมาใหม่เลย หอยแครงหอยแมงภู่หอยนางรมจ้า
อ๋อมีคนมาเก็บค่าจราจรไปแล้วโอเค
อ๋อนี่ไงรถออกทางเนี้ย เดินเดินทะลุไปทางนู้นต่อมีมีอีกปะหรือหมดละ นี่นี่นี่เดินเข้าเนี้ยไป ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่พวกกุ้งก่อนแบบเผื่อต่อไปถ้าอยากกินนะ
นี่นะเราต่อยตรงตรงนี้แหละตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้แหละ
เขาย่างให้
โอ้ยพีมน้ำท่วม สองแปด สามห้า
ไม่ถ่ายแบบตรงนั้นหรอถ่าย
มันมาก กั้ง
แต่ว่าปูม้าไม่มีราคา
เนี่ยปูม้า
กินไหมคะครับก็มีพี่
หมดละ เป็นไงมั่ง
หอยแครงน่าจะร้านโซนนั้นแหละที่เขาบอกว่าเป็นหอยแครงจัมโบ้
น่ะไปะ ก็หอยแครงตัวมันใหญ่จนน่ากลัวเลยนะ จะออกทางนี้หรือว่าจะเดินทางนี้
ชิมได้ไหมจ้าน้ำจิ้มมาชิมก่อน
เลือกไซส์ไหนดี
บูอยากกินไส้ไหนบูก็เลือกเลย
โล ไซส์ใหญ่ครึ่งโล ไซส์ไซส์ร้อยหกสิบ อยากกินไซส์
ย่างกันสดๆ เฮ้ยปลาฉลาม อืมนี่ปลาฉลามเต็มเลยวะ ไป
ไปเข้าไป
เฮ้ยหอยมะระซาซิมิเขาขายไงวะลองถามราคาดิ ลองถามราคาดูดิ
หอยมะระค่ะ
ไซส์ใหญ่เหรอ
ไซส์นั้น
นี่สามร้อย
อ๋อ อันนี้คือไซส์ใหญ่ใช่ไหม
นี่เอาไซส์เล็กเหรอคะ
เปล่ามันมันมีไซส์ไหนบ้างเหรอ
ไซส์ไหนราคาไหนบ้างร้อยเดียวสองร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยอันนี้สามร้อยค่ะตัวใหญ่จะหอยแครงมาใหม่ๆจ้ะอันนี้สามร้อยห้า
คือราคาเนี่ยคือทำแบบนี้ให้หรือว่าผมผมเอาเป็นตัวงี้ไป
ใช่ค่ะ ให้
อ๋อกูกินไหม กินไหม
ก่อนจ้า สามร้อยค่ะสองร้อยสาม
นี่ สาม มีมี
ไซส์เล็กเหรอคะ
มีเล็กกว่านี้ไหม เพราะว่า
มีสองร้อยไหม เอาสองร้อยเหรอคะหรือว่าสองร้อยห้าสิบ
เราขอดูพอดีว่าจะต้องซื้อ อย่างอื่นด้วย เดี๋ยวกินไม่หมด พี่อยากกินอะไรอ่ะ ฮะ ปลาฉลาม พี่ลองแหย่นิ้วดิมันกัดไหม ไม่เอาอ่ะมันกัดขึ้นมานิ้วข้อขาดขึ้นมาทำไง กูกินไหมเนี่ย ตอนแรก
ไม่ได้เยอะมากหรอกมั้ง
เนี่ย
สองร้อยจ้าตัวใหญ่เลยจ้า
เออ
เพราะว่าเราจะซื้อหอยแครงหอยแครง
สองร้อยไหม
มันสด
นี่สามร้อย
ก็ต่างกันเยอะ
นี่ค่ะตี
เอาไง อ๋อแต่นี้เป็นเป็นแล้วนี่มันตายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ตายค่ะพี่
เอ้าแต่มันลายเย็น
เป็น
ๆอ๋อ
เขายังไม่ได้โดนน้ำเขาโดนน้ำก็จะคลายตัว
อ๋อเอาเอาตัวนี้ก็ได้สองร้อยนะ
สองร้อยนะคะ
ตัวใหญ่
สองร้อยพี่ทวดตัวใหญ่อย่างนี้เลยนะ
ก็อยากถ่ายอะดูเดินไปดูกัน ว่าไม่ได้ดีกว่า ฮะ ไป
นะคู่สองโลร้อยจ้าหอยแครงร้อยเจ็ดร้อยหก ดูก่อนได้ค่ะพี่เอาไซส์ไหนดี ดูก่อนได้นะ สองโลร้อยเดียวจ้าอ้วนเลยน้องดีหอยแครง
อันนี้คือไซส์ร้อยแปด
ยำไก่แมงดาร้อยเดียวนะ
อ๋อร้อยแปดสิบ
หอยแครงไซส์ไหนดีคะเลือกได้เลยค่ะ น้ำจิ้มชิมได้นะคะ
ปากน้องไม่ตายนะ
เลย
มันไม่งับเลย
อะไรไม่งับ
เดี๋ยวยี่สิบหนึ่ง
ขอบแล้วค่ะเพราะว่าเราไม่ตาย อันนี้ยังไม่ตายใช่ไหมยังค่ะพี่ แต่อันนั้นอ่ะอันนี้อันนี้มันมันอ้า อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
อ่ะ
หอยแครงค่ะตัวเองดูก่อนได้นะหนึ่งลวกฟรีค่ะได้ค่ะนางลมมาใหม่นะคะ สี่ถุงบอกดีแล้ว
มะพร้าวอ่ะ
คนนะจ๊ะเดี๋ยวไปหยิบเครื่องยำให้
ไปซื้อจานกระดาษไหม
กินไหม เดี๋ยวไปกินบนรถ